สวัสดีครับ ผมธนกรโถดีจาก Thailandkit.com นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา ทำการแก้ปัญหาเรื่อง USB นะครับ ช่องต่อที่มัน หลวมแล้วนะครับ ก็คือเกิดจากเมนบอร์ดค่อนข้างจะเก่านะครับ พอเราเสียบอุปกรณ์ดึงเข้าดึงออกนะครับทำให้ตัว USB หลวมนะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดตัวเก่าแล้วนะครับ ที่ผมซื้อมือสองมา setup ให้ลูกชายเรียนออนไลน์นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปใช้ตัวการ์ดนะครับ การ์ดที่เป็น PCI เป็น USB นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมสั่งซื้อออนไลน์มานะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ด PCI นะครับ หน้าตาก็ จะเป็น แบบนี้นะครับ แกะตรงนี้ก่อน แบบนี้นะครับ มันจะมีพอร์ต USB 2 นะครับ 1 2 3 4 5 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เรามี USB เพิ่มขึ้นมา 1 2 3 4 นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตตัวใหม่มันก็จะเสียบอุปกรณ์ได้แน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูคอมที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคอมลูกชายนะครับ ที่ผมซื้อคอม อุปกรณ์มือสองมาประกอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซตคอมพิวเตอร์ที่ผมซื้อมือสองมาอัปเกรดนะครับ ก็มาประกอบนะครับ เพื่อให้ลูกชายเรียนออนไลน์นะครับ ตัวพอร์ต USB ที่ติดมากับเคสก็ใช้ได้2ตัวนะครับ ที่มันยังโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ส่วนมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี พอร์ต USB นะครับอยู่ เป็น USB 2 นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 พอร์ตนี้ค่อนข้างจะหลวมนะครับ เคยลองต่อกับ ตัวกล้องเว็บแคมนะครับ บางทีก็ติดติดดับดับนะครับ ต้องคอยดึงเข้าดึงออกเป็นประจำนะครับทำให้แบบค่อนข้างจะเซ็งนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช้การ์ด ตัวแปลงนะครับ จาก PCI เป็น USB น่าจะเป็น solution ที่ ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือเราจะเสียบให้โผล่ออกมาตรงบริเวณนี้นะครับ จะได้มี USB เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเสียบอุปกรณ์ได้แน่นขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดเก่านะครับ ที่ผมซื้อมือสองมานะครับ CPU ที่ใช้อยู่ก็เป็น Intel Core i5 3470 นะครับ จริงๆมันก็มีการ์ดจอในตัวนะครับ แต่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ ก็คือผมก็ใช้ ตัวการ์ดจอที่ผม เก็บไว้นะครับ เป็น GT 630 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าช่อง PCI ตรงนี้นะครับ จริงๆเมนบอร์ดตัวนี้จะมีช่อง PCI Express ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเพิ่มช่องต่อ USB 3 ได้นะครับ แต่เผอิญ มันติดตรง การ์ดจอจะบังนะครับ มันจะอยู่ใต้การ์ดจอนะครับ ก็ เลยต้องใช้แค่ USB 2 พอนะครับ ก็คือเสียบเข้าช่องนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราได้ ช่องต่อ USB แบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มอีก 1 2 3 4 นะครับ หน้าตาหลังจากต่อเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดคอมดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วก็ลองใช้ thumb drive เสียบเข้าไปทีละรูนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โดยก่อนที่เราจะดึง thumb drive ออกก็ให้กด Reject thumb drive ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปใน ช่องที่อยู่บนการ์ดนะครับ แล้วก็ลองเปิดไฟล์ดูนะครับ ผมเอารูปแมวใส่ใน thumb drive นะครับ แล้วก็ควรจะ eject thumb drive ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ เลื่อนไป ช่องอื่นนะครับ ลองดูว่าทุกช่องใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 5 USB 2 นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ต่อไปก็ลองทดสอบ speed ของ ตัว USB 2 นะครับ ตัวนี้เป็น High Speed นะครับ 480 เมกะบิต per sec นะครับ สูงสุดนะครับสำหรับ USB 2 นะครับ แต่ผมคงไม่มีอุปกรณ์สำหรับ test นะครับ จริงๆ มันควรจะใช้พวก Hard Disk SSD นะครับ ที่ความเร็วกันในการ read write อยู่ที่ 500 กว่านะครับ ก็ตัวนี้เป็น USB 3 นะครับ เป็น SD card ตัวนี้ได้ประมาณ 90 เมกะบิต per sec นะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ดูนะครับว่า speed ของ ตัว USB 2 การ์ดตัวนี้นะครับ ถ้าได้ประมาณ 90 ก็ถือว่าโอเคนะ ได้น้อยนะครับ ได้แค่ 27 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่าผมได้ทดลองตัว SD card ตัวนี้กับคอมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่น USB 3 นะครับ จะอ่านค่าได้สูงกว่านี้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพมาขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะลอง test กับ ช่อง USB 2 ช่องเดิมของมันนะครับ ว่าได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ จะได้รู้ว่ามันเกิดจากการ์ดหรือเกิดจาก อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายไปเสียบที่ ช่อง USB 2 ด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับ ก็จากการที่ได้ลอง ทดสอบดูนะครับ หลังจากเราเสียบการ์ด PCI to USB นะครับ ก็ลองเช็ค speed ดูก็ปรากฏว่าช้ากว่า USB ที่ให้มากับเครื่องนะครับ ที่ติดมากับเมนบอร์ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดเพิ่มช่องของ USB แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ USB ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ใช้สำหรับพวกเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นการส่งถ่ายข้อมูลไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าความเร็วที่สูงกว่านั้นก็ใช้ USB ที่ติดมากับเครื่องจะดีกว่านะครับ ตัวนี้ราคา100กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ